เพราะงั้นเนี่ยดิฉันก็มีความรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วตั้งแต่นั้นมานะคะดิฉันก็ไป center แล้วเขาก็เริ่มบอกดิฉันว่ามันมันแบบเราต้องยอมเขานะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเวลาดิฉันไปประชุมกลับมาก็จะมีคนถามสาวเอ็มเวสาวเอ็มเวเป็นไงเจ๊เอ็มเวรวยยังสาวเอ็มเวสาวเอ็มเว off ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวก็ยิ้มแล้วก็เดินผ่านมันทุกวันนะมันก็กินเหล้าเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งดิก็เดินผ่านมันนะคะดิฉันไปเห็นเขาสาธิตสเปรย์ปรับอากาศเอ้ยสเปรย์อะไรระงับเหงื่อกลิ่นกายอ่ะนะคะตอนนั้นมันชื่อดีเทอร์แล้วก็สาธิตไอ้สเปรย์ระงับกลิ่นปากนะคะสองตัวบนเวทีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวก็แบบดูก็จำนะจำเออเขาสาธิตเนาะไอ้สไอ้สเปรย์ฉีดปากเขาสาธิตกับเหล้าไอ้สเปรย์ body ระงับกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายเนี่ยเขาเขาเขาสาธิตกับไอ้นี้คือแบบว่าหมวกกันน็อกมันอับมันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอะไรก็ได้ที่มันมีกลิ่นนะใช้ได้หมดเลยฉันก็นั่งนึกเอ๊ะถ้ามีกลิ่นเราจะใช้กับใครล่ะเออถ้างี้นะไปขายโฟร์แมนดีไหมเพราะว่าโฟร์แมนบางทีมันนั่งนะแล้วมันถอดรองเท้าแบบโอ้โหแม่งโคตรโคตรโคตรตีนโคตรเหม็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวก็โฟกัสไปบอกบอกเลยบอกเดี๋ยวกูต้องไปหาโฟร์แมนโฟร์แมนโฟร์แมนแต่ไม่มีของทำไงวะแล้วก็สเปรย์ฉีดปากจะไปขายใครวะอ๋อไอ้พวกขี้เหล้ามันแซวกูทุกวันเออก็คิดไว้อย่างเงี้ยแต่ไม่มีตังค์ซื้อก็พอเลิก center เดี๋ยวก็ยืม upline ยืม upline บอกคุณสืบพงษ์ขาคุณสืบพงษ์ขาพี่ยืมพี่พี่ยืมสองตัวนี้ได้ไหมเขาบอกว่าจะไปทำอะไรพี่จะไปสาธิตให้เขาดูเขาบอกได้พี่ไม่เป็นไรเออพี่ทำได้ยังไงพี่ก็ทำได้แต่พี่พี่จำคำพูดผมไว้นะ คนอย่างพี่เนี่ย ถ้าชักได้พี่ขายได้ถ้าชักได้พี่ทำได้ ฉันก็ฟังเสร็จโอ้โหถ้ากูชักออกจากกระเป๋าได้กูขายได้ถ้าชักจากกระเป๋าได้กูทำได้ ดิฉันก็พอได้เสร็จดิฉันก็สะพายก็กลับแคมป์พอกลับไปที่แคมป์ดิฉันก็ไปเจอโฟร์แมนดิฉันก็เจอโฟร์แมนดิเขาก็เรียกเข้าไปเลย อ่าในช่างขาในช่างขาเอ่อปกติเนี่ยเอ่อส้นตีนเหม็นไหมคะ โฟร์แมนก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องพูดถึงมึงเจ๊แต้มไงไม่ต้องพูดถึงไอ้เรื่องเหม็นไงไม่ต้องพูดถึงเออลองลองถอดดูได้ไหมคะจะได้รู้เหม็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าไม่ต้องถอดแล้วถอดแล้วแถวเนี้ยมึงอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเออแล้วเสร็จแล้วดิฉันบอกนี่มันมีอันนี้นะคะที่ฉีดแล้วมันไม่เหม็นนะคะบอกว่ามันไม่มีหรอกยายแต้มถ้ามีอะเขาซื้อเท่าไหร่เขาก็ซื้ออะไรเงี้ยดิฉันก็บอกว่าจริงๆนะคะนายช่างมันใช้ฉีดแล้วไม่เหม็นนะคะอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้เขาก็ถอดรองเท้าถอดรองเท้ามาข้างนึงแล้วฉันก็ฉีดที่ตีนเขาใช่ไหมฉีดที่ตีนตามตีนแบบเนี้ยแต่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็ผ่าตีนอีกทีนึงแล้วก็เอ๊ะ แล้วแบบทำไมฉุนจังวะแบบเหม็นมากอะไรเงี้ยทำไงดีวะเดี๋ยวมันว่างเราไม่ดีก็เลยอัดเข้าไปในรองเท้าอีกปืดเพราะยังไงก็ไม่ใช่ของเราของน้ำลายอะไรเงี้ยนะ เออ ก็อัดเข้าไปเต็มที่เลยแล้วเขาก็ใส่แล้วเขาก็เตรียมถอดอีกข้างหนึ่งจะให้ดิฉันฉีดอีกฉันบอกไม่ได้ค่ะนายช่างขาฉีดได้ข้างเดียวค่ะอ้าวทำไมฉีดข้างเดียวล่ะอ๋อก็เวลานายช่างกลับไปที่บ้านนะคะแล้วนายช่างก็ไปไปไปถอดรองเท้าเสร็จนายช่างก็ดมดูนะคะนายช่างจะได้รู้ว่าข้างไหนเนี่ยมันหอมข้างไหนมันเหม็นไงคะเดี๋ยวบอกเออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ถอดอีกข้างหนึ่งพอรุ่งเช้ามาเขาบอกเอ้ยแต้มไอ้เมื่อวานเนี่ยสุดยอดเลยว่ามาให้สองขวดเดี๋ยวมันหมดฉันบอกทำไมล่ะคะเอออีกข้างหนึ่งมันไม่เหม็นเลยว่ะมันยังมีกลิ่นไอ้ที่มึงฉีดอยู่เลยอีกข้างนึงโหถอดมาแม่งกูเป็นลมเลยอะไรเงี้ยเออแล้วฉันก็ดีใจไงขายได้สองสองขวดนะแล้วเสร็จแล้วไป center เขาก็บอกว่าเขาก็ให้แชร์ดิว่าเล่าเล่าเล่าเขาบอกดีใจไหมครับพิธีกรเขาก็ถามดิฉันฉันบอกไม่ดีใจอะค่ะเขาบอกเอ้าอุ้ยขายได้ทีเดียวทั้งสองขวดทำไมไม่ดีใจดิฉันบอกว่าภูมิใจค่ะเขาบอกเอ้าทำไมภูมิใจทำไมไม่ดีใจก็ภูมิใจสิคะเพราะว่าในช่างเนี่ยโฟร์แมนเนี่ยเขาเรียนหนังสือจบสูงกว่าดิฉันตั้งเยอะอะค่ะดิฉันยังหลอกให้มันดมตีนตัวเองได้เลยค่ะ ที่ center ก็เลยจำฉายานามของดิฉันได้เลยนะคะคือโง่สถาน แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละหลังจากนั้นนะคะดิฉันก็ไปเจอพวกวงเล่านะคะดิฉันก็ไป ฉีดสเปรย์นะคะระงับกลิ่นปากนะคะเวลาไปเจอพวกกินเหล้าเนี่ยดิฉันก็ไปมันก็กินเหล้ากันเมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแล้วสาธิตให้มันดู upline บอกว่าถ้าชักได้ขายได้อะไรเงี้ยดิฉันก็เดินผ่านไปก็แวะปกติไม่แวะเพราะดิฉันไม่ชอบคนกินเหล้าคราวนี้ดิฉันก็แวะก็ถามบอกว่าเอ้ย เหล้าอร่อยไหมวะ มันบอกเหล้าบ้านแกไงอร่อยแต้มนี่นะเฮ้ยกูก็ไม่เคยกินไงเดี๋ยวก่อนไอจะถามอะไรมันวะถึงจะได้ชักได้ถึงจะชักได้อะไรเงี้ยก็คิดในใจแล้วก็เลยถามมันบอกว่าเออแล้วเหล้าเหม็นไหมมันบอกว่าเหล้าบ้านแกหอมไงโอ้โหยังชักไม่ได้ยังชักไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วนี่ฉันก็บอกว่าเออแล้ว แล้วมันกินยากไหมล่ะโอ้แกไม่ต้องพูดถึงเราก็นึกในใจขนาดยากมันยังพยายามแดกกันเลยอะไรเงี้ยคือด่าเขาในใจด้วยอะไรเงี้ยคือแบบทั้งแบบอยากจะขายด้วยทั้งด่าในใจด้วยแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าเราไม่ต้องห่วงอะไรยังไงมันก็มีกินอย่างเงี้ยดิฉันบอกเฮ้ยแต่มันมีนะเว้ยมีด้วยที่ทำให้ไม่มีกลิ่นมันบอกไม่มีหรอกในโลกเนี้ยถ้ามันมีนะกูก็ซื้ออย่างเงี้ยฉันบอกมึงจริงเปล่ามึงจริงเปล่าถ้ามันมีจริงมึงซื้อกูใช่ไหมมันบอกเออถ้ามีนะกูซื้อเดี๋ยวก็ชักออกมาเลยพอชักออกมานี่ไงมันบอกโอ้โหอีแต้มอีอะแท่งเท่านี้ แล้วยังไง พอมานี่ก็ แบบเอามึงดมก่อนมึงจำกลิ่นเหล้ามึงไว้มึงไม่ต้องบอกกูกูกินตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วอะไรเงี้ยเออกูจำได้กูกินทุกวันกูรู้ว่ากลิ่นไหนกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยยังก็บอกมึงจำกลิ่นไว้นะเออแล้วเสร็จแล้วฉันก็ฉีดไปที่แก้วนะฉีดไปที่แก้วเออพอฉีดไปที่แก้วเอ๊ะที่ center กูฉีดสองปืดก็ปืดปืดแต่กูครั้งแรกว่าไม่มั่นใจขออีกทีแล้วกันปืด ยาวสุดเลยแล้วฉันก็ปิดนะคะ upline บอกเวลาสาธิตเนี่ยห้ามให้เขามองมือเราให้เขามองปากเราเราก็พูดไม่หยุดอะไรเงี้ยเออแล้วเสร็จแล้วฉันก็พูดพูดพูดแล้วมันก็บอกเปิดได้ยังดมได้ยังอะไรเงี้ยยังก็เลยแบบเฮ้ยมันหายหายยังวะหายยังเงี้ยมันก็เลยตัดสินใจเปิดให้มันดม พอเปิดให้มันดมแล้วมันก็บอกโอ้โห แล้วมันก็เงียบ แล้วฉันก็นึกในใจเอ้าแล้วมันหอมแล้วมันเหม็นมันหอมแล้วมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุ้นมันใหญ่เลยแล้วท้ายสุดมันก็บอกไม่มีกลิ่นเลยดิฉันก็บอกปลาแดกปลาร้าหอมกระเทียมอะไรไม่มีกลิ่นหมดเลยแต่เสียอย่างเดียวนะเว้ยของกูระงับกลิ่นแต่ไม่เคยระงับอาการ เออเพราะฉะนั้นเวลามึงกลับบ้านนะมึงไม่มีกลิ่นเหล้าก็จริงนะแล้วมึงไปนะมึงเดินเซไม่เกี่ยวกับกูด้วยเออแต่กูขายระงับกลิ่น แล้วมันก็บอกเออให้กูรายการนั้นก็เมาด้วยอะไรเงี้ยนี่ก็บอกเออคุณต้องการเอาคนนี้ก็เอานะคะนี่ก็บอกมึงงั้นมึงเซ็นชื่อไว้เลยนี่ก็เอาสมุดออกมาจากกระเป๋าแล้วมันเซ็นมันก็เมามันก็เขียนตรงไหนก็ช่างหัวมันมันเขียนตรงไหนก็ช่างมันนี่ก็ตามไปเขียนสเปรย์ฉีดปากหนึ่งอันสเปรย์ฉีดปากหนึ่งอันเขียนตามมันเงี้ย พอวันที่ดิฉันไปส่งอ่ะดิฉันก็เอาสเปรย์มาบอกว่ากูเอาของมาให้มึงมันบอกของอะไร เดี๋ยวบอกเอาก็ที่มึงสั่งกูวันนั้นไงบอกสั่งอะไร บอกเอาไอ้เหี้ยเอ้ยโทษ <laughs> ไม่ได้พูด เออแบบมึงสั่งกูวันนั้นไง มึงอะสั่งกูมึงยังเขียนชื่อไว้ให้กูเลยกูสั่งมึงตอนไหนมึงดูเลยมึงดูลายเซ็นมึงเลยลายเซ็นมึงมึงดูที่ใช่ไหมพอดูเสร็จบอกเออใช่แล้วกูเซ็นตอนไหนเนี่ยนะเออแล้วเสร็จสุดท้ายมันก็เอาแล้วฉันก็ไปหาทุกคนนะฮะบางคนก็ซื้อง่ายบางคนก็แบบขอดูลายเซ็นก่อนมึงมาเอากูลายเซ็นกูตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือขายคนเมาต้องรู้ว่าเวลาเขาสั่งเมาแล้วเขาก็ลืมนะคะนั่นคือชีวิตที่ดิฉันอยู่กับเขาดิฉันรู้ว่าถ้าเวลามึงหายเมามึงต้องลืมเดี๋ยวมึงไม่เอาของกูนะคะเพราะงั้นเนี่ยยังก็ทำแบบนี้นะคะก็ทำให้ดิฉันเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิว ทเวล ไม่เคยตกเลยนะคะก็ทำให้เป็นแบบสิบสองเดือนยาวนะคะก็ทำงานแบบนี้ง่ายๆค่ะ ก็หลัง